อ่า เอสหกหกมาแล้วทำไมเหรียญหกพันหกร้อยหกสิบหกเลยวะยังไงมันก็น่าจะฆ่ากันได้ เอาว้าว นี่เนี่ยล่าง้ล่างแต่เนี่ย
โอ เปิดมาได้เสียง
เอาล่างแต่เลยเอาเอาเดินได้ด้วยเอีย เอาเอาเดินได้ด้วยเอาเดินได้ด้วยเอา เอาเดินได้ด้วยโอ้โหตัวมันโคตรใหญ่ นี่เต็มเต็ม เป็นมายินเลย นี่นั่งควันไฟอะไรเนี่ย ไปกับมึงอ่ะ ไปควันไฟกัน
เออคือสิ่งอะไร อะไร ว่าเสีย
นูบอ่ะนูบเดียวอ่ะนูบ ว้าว โหเนียนมากมั้ง เฮ้ยเหี้ยหาย เฮ้ยหาย
来いよ。どうした
นูบหาย ช่างแม่ง มันใช้ยากจังวะ
ที่ลองเก็บนี่ไว้ล่างมือ ดูแจม
อย่าทำ เอ้าอ้าวอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า มึงไม่เห็นได้ไง
อืม
来いよ。
บอกอะไรบอกอะไร
โอ้ว้าว เนี่ยก็เป็นแล้วพอดี
ตายซะมึงตายได้สักทีเหี้ย อะไรเหี้ยนี่ก็ลายต่อไปเอ้าว้าว ว้าวอีกแล้วเฮ้ย
ถ้าเอาไม่ถึง
นิก้า โรนิก้า โดนใครเนี่ย อ๋อ
อุ้ย
โดนเจ็ดเอ็น
ไม่คือ
เล็งเวโรนิก้าโดนเจ็ดเอ็นว่าดับ เจ็ดเอ็นแม่งปล่อยล่างโคนไหนเหี้ยแล้วกูพุ่งไปโดนเวโรนิก้าแล้วมันวิ่งไปตรงนั้นพอดีไอ้เหี้ยแม่งโดนเฉย ไงติดเฮโมเรดไปดิมึงอะ เจ็บแม่ง ขวางทาง
ฝัง
ตายตายมึงอะตาย
ผมเจ็บเองโอเค
ไอ้
เจอแล้วปล่อยนี่ซะด้วย
ล็อกใครให้ มันล็อกใครให้กูล็อก
กูได้เพิ่มเจ็บแล้ว
ทุบเลย อะไรมึง ทุบอะไร เอาเอาไอ้แค่นี้อะไรเนี่ยวอนเอาวอนนะมึงอะวอนนะมึงอะ
บอกนั่นเอง ทุกคนจะถือนะ
来いよ。
บล็อกทำไมบล็อกทำไมบล็อกทำไมถ้าถ้าเข้าถ้าเข้าไฟอันนี้ก็ถ้าเข้าไอ้บัตรทันนี่มันตันบ่ได้ ฆ่าไข่ไม่ได้เลยว่ะ ไม่ได้
เลยเหรอกูเป็นไก่ไอ้ลูกมันอ่ะ
ไม่ไม่อันนั้นถ้าถ้าฆ่าถ้าฆ่าตอนถ้าฆ่าตอนที่มันเป็นอันเนี้ยบัตทันเนี่ยสักอย่างเนี่ยมันมันจะอันเนี้ยเวลาเวลาในบัตทันมันจะเพิ่มเลย มันโดนแม่งโดนด้วย
เหี้ย
บล็อกสปีดเวอร์ชันอัปเกรดอ่ะมึงดู ไหวที่โดนด้วยวะน่ะ
เออบอกว่าหลับ
บล็อกนั่น ไม่ตาย ไปตายไปแล้วมึงอ่ะ ตบว่าวอีกกู เอาเอาลงลงบอกเอา
ป๊อปป๊อป
บอกลงบอก ใส่หน้าอะไรใส่หน้าอะไรครับพี่ แดกแม่งเลยกัดตายฮะ เอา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  ล่อนะมึงอ่ะยืนล่อนะมึงอ่ะ อ่ะกูตบแถมด้วยอ่ะกูตบแถมด้วยเอาละยืนเอายืนเอามอบแบบมึงอ่ะ เอามอบเฉยมอบเฉยนะครับ แดกไหม
เออ
ทีวีอร่อยไหม
เออ
สายไฟอ่ะ
เออ เยี่ยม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 
สายมึงกลายเป็นโนรี่แล้วสาย
โอ้ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตัวโคตรใหญ่
ต่อไปแต่มาเปิด
เนี่ย
ไฟ
แซ่บ
ไก่ป๊อปเลย
ตายตายมึง
มันไม่ไก่ป๊อปก็เป็นน่อง เป็นขาไก่เลย
ไง
ไก่ป๊อปไปไหนเป็นน่องเลย
ตาย
ไก่ป๊อป
เจ็ดเอ็นเหรอเจ็ดเอ็นเหรอ อะไรกูมีบัตรทัน
อืม
อ่าโอเคกูเจอแล้ว
อืม
นี่ไม่โดน
อืม
หาเจอ ชิบหาย โอ้ยไม่ทัน ตบโดนอีก ไม่ทัน
อืม